เอ๊ะกลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมากับลี่อีกแล้วนะ ก็คือวันนี้เนี่ยมีหลายคนเนี่ย หลายคนอะคือเรียกร้องมากว่าอยากให้ทำคลิป COOKING ADVENTURE อีกนะคะ ก็เลยจะกลับมาเล่น COOKING ADVENTURE ให้ดูนะ แล้วก็แบบอัปเดตอะไรต่างๆ นานานะ ที่เป็นทริคหลาย ๆ ทีที่เหมือนแบบบางคนไม่รู้เนาะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะในเอ่อในปีที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวลี่ขอเปิดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเค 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 หลาย ๆ คนก็อาจจะพอรู้ว่าลี่เคยทำคลิปเอ่อ COOKING ADVENTURE ไปแล้วหนึ่งคลิปนะ เมื่อปีที่แล้วตอนช่วงโควิดนะคะ แล้วก็นี่ก็คือครบ anniversary พอดี หนึ่ง ปีนะคะ ก็เลยจะมาเล่น COOKING ADVENTURE ให้ดูนะคะ โอเค เริ่มจากสิ่งหนึ่งก่อนเลยที่ลี่ค้นพบนะ ก็คือให้เข้าไปที่ setting ค่ะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะเอ่อ log in เนาะ สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนเครื่องในการเล่นหรืออะไรแบบนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะ log in แล้วก็เปลี่ยนแปลงการ log in ได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่ลี่ไม่รู้และหน้าจอมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมว่าทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นแล้วก็สัดส่วน proportion มันไม่ดีเลยนะคะเอ่อมันก็เลยทำให้เราอะเลิกเล่นเพราะเรารู้สึกว่ากราฟิกเขาอะไม่โอเคเห็นไหมทุกอย่างมันจะดูบีบบีบ distorted หน่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ก็คือเข้าไปใน setting เนาะ ตรงขวาบนตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะ มันจะเป็นเหมือนกับตัวที่แบบทำให้มัน full screen นะคะ แล้วก็กดลงไปปึ๊บ มันจะเปลี่ยนกลับมาเป็น setting ที่ไม่ได้เต็มหน้าจอขนาดนั้น แต่มันจะไม่ดึงภาพให้มันดูน่าเกลียดนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้ลี่เก็บ coin อะไรไปหมดแล้ว แล้วก็เพิ่งกลับมาเริ่มเล่นใหม่เลย สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือนี่เลย มันมีฉากใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานะ แล้วก็ลี่คิดว่า เออ สนุกดี ก็คือตอนนี้เราอยู่อันแรกเนาะ ก็คืออันนี้นะคะ แล้วก็มีตัว Las Vegas เนาะ Las Vegas นี่ก็เล่นไปแค่ประมาณแบบครึ่งทาง เพราะว่าค่อนข้างแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีฉากที่เป็นเหมือนฮาวายทะเลทะเลหน่อยๆ อันนี้นี่เล่นไปเกือบหมดแหละ ก็จะมีแบบเนี่ย Hawaiian Restaurant นะคะ Fruit House Szechuan Restaurant นะคะ ตอนนี้นี่กำลังถึงตัวที่เป็นอาหารเกาหลีก็คือตัวนี้นะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือตัว Castle World คือคล้ายๆเป็นเหมือน theme park เนาะ เนี่ยเขาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ เป็น Circus เป็น Fairy Town อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆ เห็นไหมว่าตัวเกมมันยังไม่ได้อัปเดตไปถึงตรงจุดนั้น แต่ว่ามันเปิดเอ่อตัว หน้าใหม่ขึ้นมาละ แต่ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยก็คือตัวนี้นะคะ ถ้าเราจะ unlock เราก็จะต้องใช้ ยี่สิบ เหรียญเนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาวนั่นเอง ตอนนี้เรามี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ดาว เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ unlock อันนี้ได้เลยนะ เอ่อ แล้วก็ต้องใช้ Diamond อยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ อันนี้เราก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้จะเป็น French Restaurant ก็คือด่านที่ สามสิบเจ็ด นะ งั้นเดี๋ยวเราลองเล่นตัวอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมา unlock ตัวนี้กัน ตอนนี้รี่ติดอยู่ที่เสฉวนนะคะ ตัวนี้ อ่า ไม่ใช่เสฉวนสิ ตัวเกาหลี โอ้ แล้วก็ตัวเกาหลีเนี่ยค่อนข้างอัปเกรดไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ห้าสิบหก ใช่ปะคะ กับ ห้าสิบสี่ ละ Kitchen Upgrade เป็น ห้าสิบหก ก็เนี่ย ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเพิ่มเติม ก็เดี๋ยวซื้อให้ดูเลยแล้วกัน ว่าจริงๆแล้วอะไรสำคัญเนาะ ก็จะเป็นพวก marinade beef นะคะ ที่แบบยังแบบราคาถูกอยู่เนาะ กดซื้อไปเลย ซื้อไปเลยจ้า แต่ว่าตอนนี้เงินจะหมดแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวซื้ออันนี้อันนึงแล้วก็พอ เอ่อ ไดมอนด์ก็จะเหลือน้อยมากอันนี้นะคะ โอเค ลองเล่นให้ครบสามมาเก็บดาวกันเพื่อที่จะได้ เอ่อ เก็บเพชรกันจะได้ไป unlock ตัวอื่น อันนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนแบบบ้านโตโปกีเนาะที่แบบเป็นอาหารเกาหลีหน่อยๆนะคะ แล้วตัวนี้ก็มี Magician และก็คือ Magician เนี่ยจะทำให้เมนูของเราเนี่ยหายไปนะคะ เออพออัปเกรดพร้อมๆกันหลายๆอันก็จะสามารถที่จะทำให้เรางงนิดนึงว่าเอ่อหน้าตาของเราคืออันไหนบ้าง นะ เราก็รอดูกันไป อันนี้รอเทมปุระแป๊บหนึ่ง นะ มาจ้าเทมปุระสำหรับ Magician ก็จะมีพวกอูด้งเกาหลีอะไรแบบนี้ด้วยเนาะที่หลายๆคนชอบดูในซีรีส์นะคะ แล้วก็จะมีตัวซุปกิมจิที่เป็นทั้งตัวซีฟู้ดเหมือนใน หนังไอซีรีส์เรื่องอะไรนะไอเกาหลีที่เขาคิดฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งนะ อิตาวอนคลาสแล้วก็มีตัวซุปกิมจิที่เป็น ตัวซีฟู้ดกับตัวไข่ มีนักร้องมาอีกแล้วเทมปุระไปเลยจ้า เรารอซุปกิมจิไข่ เนี่ยถ้านักร้องเนี่ยเขาก็จะมาทำให้ คนที่มาซื้อของเราเขาเลเวลความพึงพอใจไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เราก็จะต้องเพิ่มด้วยนักดนตรีคนนี้เขาจะมาเพิ่มเลเวลให้เราเราจะได้ได้ tips นะคะ Marinade beef เมื่อกี้ที่เขาบอกไปว่าเราจะอัปเกรด ซึ่งเราก็อัปเกรดไปแล้วนี่ เราจะเอาสามดาวเพื่อที่เราจะได้เอาเพชรแล้วก็ไปอัปเกรด แล้วก็จะเดี๋ยวจะพาไปเล่นตัว master กันนะ จริงๆตอนที่จะเล่น master ก็คือแบบกะว่าแบบรอเดี๋ยวจะถ่ายคลิปใช่ไหม ก็เลยยังไม่ได้เล่นตัว master เก็บไว้ให้ทุกคนดูว่า master มันแตกต่างกับด่านปกติยังไงนะ ดูเหมือนว่าเราจะทำอันนี้เยอะเกินไปแล้ว แต่จริงๆเราก็ได้สามดาวแล้วแหละ เพราะว่าเมื่อกี้เราอัปเกรดมาหลายอย่างมาก มันก็จะทำให้คะแนนของเราถึง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเหมือนเป็นกำไรของเราแหละ ถ้าเราทำของคนนี้เสร็จนะคะ ก็จะเหลือโตโปกิกับ นี่เสร็จแล้ว อย่าลืมเก็บเงิน ได้ครบแล้ว แล้วก็ได้ new record ด้วยนะ เห็นไหมบอกแล้วว่ากำลังเก็บเพชรอยู่เพื่อที่จะอัปเกรดได้นะคะ อ่ะ เห็นไหมว่าเราจะ complete ไปหลายๆตัวเนาะตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มีค่า อ่า มีคุณค่ายังไงบ้างนะ ก็คือถ้าสมมติเราได้สี่ดาวมันก็เหมือนเรตติ้งของร้านอาหาร อันนี้ของเราที่เราเปิดไอ้โตโปกิเฮาส์เนาะ อ่า อันแรกๆเนี่ยมันก็จะได้แค่แบบหนึ่งเพชร สองเพชร สามเพชร เมื่อเรา complete ดาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเรา complete หนึ่งร้อยหกสิบห้า ดาวเราจะได้ห้าเพชร ซึ่งอันเนี้ยจะมีผล อ่ะ เราไม่ซื้อนะ เพราะเรายังไม่อยากเติมอะไร มันจะมีผลตอนที่เราเนี่ยมาเปิด restaurant อันต่อไปเห็นปะ ตอนนี้เรามีดาวแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ ดาวจากตัวโปกิเฮาส์เนาะ สิ่งที่เราต้องการถ้าเราอยากจะได้ฟรีคือเราจะต้องได้ดาวทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แต่ถ้าเราเติมเงินเนาะ เราก็สามารถที่จะซื้อได้ใช้เพชรกับเงินตรงนี้นะคะ ในการซื้อได้เลย หรือแม้กระทั่งบางทีเราอยากจะ unlock เยอะๆ เราก็เติมเงินเข้าไปเยอะๆนะ เราก็ไม่ต้องใช้ดาวกี่ดาวเลย เราก็สามารถที่จะใช้เพชรซื้อได้เลย ซึ่งอันต่อไปก็คือเป็น Malaysian Restaurant นะคะ ซึ่งเขาก็จะพูดเนี่ย เห็นไหมว่าด่านที่ สามสิบสี่ Collect star from the Tteokbokki house. The opening cost will depend on the number of star earned นะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเรามีดาวกี่ดาวนะคะ ก็อย่างที่ดีบอกไปเมื่อกี้นี้เนาะ แต่ว่าเรายังไม่เปิดเพราะเรายังไม่ครบ เราเหลืออีกห้าดาว งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นจนให้ครบห้าดาวแล้วกันนะ และเดี๋ยวเราจะไป master นะ และเราก็จะไปเปิด restaurant อันนั้นกัน จริงๆลี่แอบรู้สึกว่าด่านเนี่ยมันง่ายนะ เพราะว่าแบบส่วนผสมหรือองค์ประกอบมันค่อนข้างที่จะใหญ่เห็นปะ ตรงนี้ใหญ่มากแล้วมันทำให้เราเห็นชัด มันก็จะทำให้เราเล่นง่าย เสิร์ฟเร็วนะคะ แล้วก็เอ่อ detail ของการเสิร์ฟมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายขนาดนั้นน่ะ มันก็เลยดูเหมือนว่ามันง่ายนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน ความเข้าใจของแต่ละคนในแต่ละด่านอีกทีนึงแหละ ว่าเออเราชอบเล่นแบบไหนไม่ชอบเล่นแบบไหนนะ ส่วนตัวลี่ตอนนี้เริ่มเล่นด่านนี้คือแบบหิวอาหารเกาหลีมากเวอร์ เพราะว่าแบบรู้สึกกราฟิกเกมนี้มันดีอ่ะ มันโอเคอ่ะ แล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากเล่นเกมนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ก็คือจริงๆแล้วอ่ะต้องควรที่จะแบบผ่านด่านไปได้แล้ว แต่ว่าก็คือเหมือนอยากจะอัดวิดีโอให้ทุกคนดูว่าเหมือนแบบอืมตอนนี้เกมมันอัปเดตไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าเห็นแบบหลายคนมากที่เหมือนแบบทักเข้ามาถามว่าทำไมเกมมันอัปเดต ทำไมเกมมันเล่นต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เห็นหลายคนสงสัยก็เลยมาเล่นให้ ครบ anniversary หนึ่งปีที่ทำคลิปที่แล้วด้วยแหละ แล้วก็เลยอยากจะมาเล่นให้ดู นะคะ โอ้ไม่มีอ่ะ ซุปกิมจิไข่แย่แล้ว เดี๋ยวรอคนนี้มาเคลียร์ก็ได้ ดูซิว่าสั่งอะไรขอบใจ เจ๊แกสองคนสั่งอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว ไม่คุณยายอันตี้ต้องโกรธเราแล้ว เพราะเราไม่มีซุปไข่ให้นาง นี่คือแบบโยนทิ้งไปหลายอันมาก จริงๆ ก็คือมันโยนทิ้งได้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเจอคุณลุงคนที่เขารักโลกอ่ะ เขาก็จะหักคะแนนเราแล้วเขาก็จะทิ้งเราไปเลย โดยที่ว่าเขาจะไม่ให้ติปแล้วก็ไม่จ่ายเงินเราด้วย เพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าทิ้งจะดีกว่า นี่ก็คือทำไม่ทันแล้วจ้า สามดาว แต่ว่าอันเนี้ยคือเราเก็บไปแล้วสองดาวไง อันนี้คือเรามาเก็บเพิ่มให้เราครบอีกดาวหนึ่งแล้วเราก็จะได้ไดมอนด์สำหรับครั้งแรกที่เราครบสามดาวอะ ไงเมื่อกี้ลี่บอกว่าลี่จะเล่นด่านนี้ให้ดูใช่ปะด่านห้าสิบสองเพราะว่าอันเนี้ย star ของเรายังไม่ได้ครบสามลองดูซิว่าตอนนี้ที่เราอัปเกรดไปเนี่ยมันค่อนข้างได้ถึงอันนี้แล้วหรือยัง ดูซิว่าจะได้กี่ดาวในด่านนี้ เราขาดห้าใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เราเก็บไปหนึ่งแล้ว คนตัวอ้วนๆนี้เนี่ยนะเขาก็จะชอบแบบกินอะไรซ้ำๆกันนะคะ ถึงสามอันบางทีถ้าเราแบบว่าอัปเกรดไว้ครบสามอันมันก็จะดีต่อตัวเราเองในการที่จะ เอ่อทำให้เขาได้อย่างรวดเร็วเนาะ Marinate beef marinate แปลว่า beef หมักนะคะ หรือว่าเนื้อหมักนั่นเองนะ คนนี้ก็จะเป็นแบบคนขี้หงุดหงิดขี้วีนนิดนึง คือชีจะแบบรอใครไม่ได้เลย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบคนที่มาให้คะแนนร้านค้าเรา เพราะฉะนั้นก็คือเขาจะติปหนัก ถ้าสมมุติว่า เออ เราทำเสร็จในเวลาที่แบบเขายัง happy อยู่อะไรอย่างเงี้ย หลักๆคืออย่าลืมเก็บเงินนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราเก็บเงินเร็วคนที่มันจะมาในคิวต่อไปตรงเนี้ยมันก็จะมาเร็ว จริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอก แต่ว่าถ้าเราเก็บเงินไวเกมมันก็จบไวตาม อูด้งของเรา Marinate beef ถ้าเป็นเด็กสองคนหรือเป็นคนที่สองคนมาด้วยกันอ่ะ เขาจะชอบสั่งเอ่อซ้ำสองอัน ก็คือจะคล้ายๆกับคุณคนอ้วนอันนั้น ถ้าคุณอ้วนเอ่อคนอ้วนคนนั้นอ่ะ เขาจะสั่ง สามใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กสองคนนี้ก็จะสั่งสองที่เป็นแบบออเดอร์เดียวกันสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้เราไม่มีอะไรเลย ดูสิว่าเราจะได้ เต็มไหม น่าจะไม่เต็มนะ เพราะว่าเราอาจจะยังอัปเกรดไม่ถึง เนี่ย ก็จะได้แค่สองดาว โอเค เดี๋ยวจะลองไปเล่นตัว master ให้ดู ตัว master มันก็คือไอ้ Hell's Kitchen นะนะ อ่า หน้าคล้ายๆตัวคนที่เป็น Hell's Kitchen แต่ว่าก็คือ เอ่อ มันก็จะเป็นแบบมีเงื่อนไขอะค่ะ เช่นห้ามโยนทิ้งหรืออะไรแบบนี้เนาะ ลองมาเล่นกัน อ่ะ ในตัวอย่างอันนี้อย่างเนี้ยก็คือเราห้ามทำผิดเลย เพราะว่าจะโยนทิ้งไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำตามออเดอร์ ถ้าเกิดทำออเดอร์เยอะๆ เร็วๆ ตามที่เขาต้องการอย่างเงี้ย ก็จะได้คะแนนพิเศษจากตัว Master Chef คนนี้นะคะ Marinate beef โอ้แย่แล้ว เขาต้องการไข่ ซุปไข่สอง และเรามีซุปไข่ที่กำลังทำอยู่แค่หนึ่งเท่านั้น Marinate beef.
โอ้ได้แล้วหนึ่งดาวแปลว่าเราผ่าน Master Chef อันแรกแล้วนะ อันนี้เขาเพิ่มเวลาให้เราแหละ จริงๆ ถ้าสมมุติว่าบางทีที่เขาเพิ่มเวลาถึงที่เราได้ตรงเนี้ยเต็มเราก็อาจจะได้แบบตัวป๊อกคือตัวนี้หรือว่าอะไรแบบเนี้ย เวลาเราเปิดมาเราก็จะได้กล่องของขวัญนะ แล้วก็ดูซิว่ากล่องของขวัญจะได้อะไรอ่ะอย่างเงี้ยแจกเพชรสามเม็ดก็คุ้มแล้ว เพราะว่ามันทำให้เราไม่ต้องเติมเงินนะคะ โอเค ไหนเดี๋ยวลองกลับไปดูซิว่าตอนนี้เราเหลือกี่เม็ดที่เราจะต้องการสามดาวนะที่เราต้องการ นี่เรากำลังจะไป unlock Malaysian กันนะคะ นี่นะร้อยห้าสิบห้าดาวนะ แล้วก็ถ้าเราได้ร้อยห้าสิบห้าดาวเราก็จะ unlock for free open a new restaurant แล้วนะคะ เราเล่นมาจนถึงจุดที่เราสามารถที่จะ open ได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอรีบไปเก็บเงินในอันเก่าก่อนนะ เราค่อยมาเล่นอันใหม่ เพราะไม่งั้นเราจะอัปเกรด พวกนี้ไม่ได้เห็นไหม ขึ้นตัวแดงหมดเลยเพราะว่าเราไม่มีเงินนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน